ไปกันเนาะคักกันเนาะ นะ ไปแล้วบัดนี้เนาะ กราบสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้องกันเบิดสุขุสุคน เลยพ่อแม่พี่น้องเนาะ มาพบมาเจอกับบ่าวเสียงน้อยกับ บรรยากาศค่อยค่ำลงแรงแล้วพี่น้องเอ๋ยเนาะ ตะเวนเยตาป้าโตพี่น้องเอ๋ยเนาะ อ่าพอดีมาหาน้องธงพี่น้องเอ๋ย อ่ามาหาน้องธงเนาะช่วงค่ำๆแรงๆนี่แหละพี่น้องเอ๋ยว่าเพิ่นเฮ็ดหยังอยู่มื้อนี้พี่น้องเนาะ อ่ะกะมื้อนี้พี่น้องเอ๋ยบ่เสียงกลับมาเป็นสะพานบุญให้ทางอ่าผู้ใหญ่ใจดีพี่น้องเนาะอยู่ทางประเทศไทยพี่น้องเอ๋ยอ่าทางพี่เพิ่นกะ บ่ให้ออกชื่อเรียงนามพี่น้องเอ๋ยเนาะเพิ่นก็ได้ส่งเงินจำนวนหนึ่งพี่น้องเอ๋ย อ่าฝากมาให้บ่เสียงเนี่ยซื้อ อ่าเป็นพวก ไอ้หยังพี่น้องเอ๋ยนี่แหละ เป็นราวตากเสื้อพี่น้องเอ๋ยเนาะราวตากเสื้อผ้าของน้องธงพี่น้องเอ๋ย แล้วก็ อ่ามีตะกร้าพี่น้องเนาะมีตะกร้านำแล้วก็ อ่าไม้แขวนเสื้อนำพี่น้องเอ๋ย โดยอ่าทางผู้ใหญ่เพิ่นมอบหมายให้บ่เสียงนี่อ่าซื้อมาภายในมื้อนี้พี่น้องเนาะ อ่า โดยแต่ว่าตัวนี้นะสิราคานี่หนักแน่จักหน่อยพี่น้องเอ๋ยเนาะเพราะมันเป็นเหล็กอย่างดีเด้อได้พี่น้องเอ๋ย อ่าตัวนี้สิตกอยู่ประมาณราคา อ่าแสนห้าสิบพันกีบพี่น้องเอ๋ยเนาะตัวนี้ถ้าตกอ่าเงินบาทนี่ก็สิประมาณ อ่าสี่ร้อยบาทพุ่นแหละพี่น้องเอ๋ย โดยเพราะว่า อ่าค่าครองชีพ ก็แพงพี่น้องเอ๋ยช่วงนี้เนาะเพราะว่ามันเป็นสินค้านำเข้าจากไทย พี่น้องเอ๋ยเนาะแพงพี่น้องเอ๋ย โดย อ่ะพี่น้องเนาะก่อนอื่นผมเสียงก็ต้องขอขอบบุญขอบคุณทาง อ่าผู้ใหญ่ใจดีเด้อเนาะที่อ่าให้บ่เสียงนี่เป็นสะพานบุญให้ภายในมื้อนี้เนาะโดยบ่เสียงก็บ่มีหยังที่จะตอบแทนเด้อเนาะก็มีแต่คำอ่าอวยพรอวยไส้ ให้ทางผู้ใหญ่ใจดีเนาะภายในและครอบครัวจงอยู่ดีมีแฮง ความเจ็บบ่ให้ได้ความไข้บ่ให้มีเด้อปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้ได้สมมุ่งมั่น ปรารถนาเด้อเจ้าเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานในตอนนี้ก็ขอให้รุ่งเรืองในการที่การงานตลอดไปเด้อเนาะ สาธุ ฮะโอเคพี่น้องเอ้ยเนาะจังได๋กลับไปเบิ่งไปรับไปชมอ่านำกันอีกเทื่อนึงพี่น้องเนาะสำหรับน้องธงพี่น้องเอ้ยอ่าบรรยากาศค่อยค่ำลงแดงพี่น้องเนาะเพิ่นสิเฮ็ดหยังแน่มื้อนี้พี่น้องเอ้ย ไปโอเคพี่น้องเอ้ย อ่าดูเนาะ เดี๋ยวถือไปเลยพี่น้องเอ้ย เป็นจังไดมื้อนี้เนาะน้องธงเฮ็ดหยังอยู่มื้อนี้ อืม มื้อนี้เป็นวันอาทิตย์ได้พี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าเพิ่นอาจจะอยู่อยู่ดอกเพราะว่า อ่าส่วนหลายก็ วันจันทร์ถึงวันศุกร์เนาะเราก็ไปส่งทางน้องลิน แล้วก็น้องเนาะอีกผู้หนึงนะน้องเล่หรือว่าเนี่ยพี่น้องไปซื้อเพิ่น อ่ารับส่งน้องเนาะเช้าแลงไปโรงทำโรงเรียนแล้วก็พี่น้องเอ้ยอันนี้น่าจะเป็นสถานที่ทางอ่าน้องธงเพิ่นกำลังสิเฮ็ดทานหรือว่าจังใดนี่แหละพี่น้องเอ้ย อ่าเนาะ ไปเอามาบัดนี้แท่งน้ำขึ้นเรียบร้อยแล้วบัดนี้เนาะ โอ้ แล้วนี่พี่น้อย อ่าคือเงียบคือเงาแต่เนาะมื้อนี้ อ่ะวางไว้นี่ก่อนพี่น้อย โต๊ะหินอ่อนฮะเนาะ อ๋อยังเหลือมมาๆคือเก่าอยู่พี่น้อย อ่าเป็นกระทงกระทังเนาะ น้ำเบิดแล้วไปจักเพราะว่าบ่ได้ตกหลายมื้อได้ได้ผลกันพี่น้อย อืม กงตะกร้าแล้วเนาะแล้วก็ไว้นี่แหละพี่น้อย ดูเครื่องของเนาะ อืม อ่าเสื้อผ้าหน้าแพรกันเนาะตากอำซ้ำอยู่นี่ สังกะสีมากออกแล้วอันนี้บาทนี่เนาะ โอ้โตอยู่พี่เลยเนี่ยมันคั่วๆอยู่อันนี้เนาะ เอา
สบายด
<laughs> อ่าสบายดี
ี
อ๋อเนาะ ถือว่าช่วงค่ำมื้อนี้ก็ จุไผเลยบัดนี้เนาะเพิ่นสิเฮ็ดหยังเด้นี่ เฮ็ดกับข้าวกับน้ำหยังเด้นี่เนาะ อันนี้ไม่อันนี้เนาะ อืม ห้าหกโมงเนี่ยเนาะ เฮ็ดกินหยังน้องเนี่ย
กำลังสิดังไฟหนึ่งเข่า
โอ้หนึ่งข้าว
โดยตอนนี้ข้าวยังบ่ทันใน
อืมเอ้าคือสิจุหนึ่งไว้แท้ซะ
ก็ดังไว้ก่อนให้มันติดไว้
อ๋อจุไว้ก่อนเนาะ
โดย
มีแต่เอาน้ำได้มาข้างไว้ซะไผมันจังบ่เสียหายเนาะ
โดย
อืม ไปตักน้ำหมื้อหนึ่งมาโลดน้อง ใช้หมื้อหนึ่งเจ้า
หม้อหนึ่งก็บ่แม่นลุงเพิ่นไปต้มหน่อไม้บ่
<laughs> เอามาข้างไว้แล้วเพราะว่ามัน ให้มันร้อนได้รถ
หึ
อันนี้ก็ อ่าเป็นเสื้อผ้าหน้าแพรของทาง อ่าน้องลินพี่น้องเนาะ โดยจังใดก็ขอโทษขออภัยหลายๆเด้อพี่น้องเนาะ อ่าสำหรับภาพที่บ่ อ่าแบบละเอียดปานใดพี่น้องเนาะงามหูงามตาพี่น้องเอ้ย เพราะว่าก็เดี๋ยวให้พื้นที่ อ่าชี้แจงให้เรียบร้อยก่อนพี่น้องเนาะมันจังสิได้จัดวาง ให้เป็นแบบเรียมห้อยพี่น้องเอ้ยอันนี้ก็เราก็ฟาดแฟดไปแบบนี้ก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่า อืม นะเห็นตรงๆเพิ่นไปเอาน้ำมาข้างไว้เลยพี่น้องเนาะเพราะว่าจังใดก็ต้องหนึ่งอยู่แล้วแต่จุไผไว้จังซี่มันก็ไหม้เบิดซื่อๆพี่น้องเอ้ย อืม อันนี้ก็เป็นอิหยังอันนี้พี่น้องเอ้ย หางนุกแล้วบ่ กุ้งขางเล็กนุกแล้วเนาะ อันนี้ก็ล่อแล้วพี่น้องเอ้ยล่อเนาะ อ่าล่อนี่ไล่ไหม้แล้วพี่น้องเอ้ยบ่เสียง อ่าได้รับเป็นสะพานบุญในทางพระอาจารย์ไพบูลย์พี่น้องเอ้ยเนาะล่อตัวนี้
พดกะบ่ถือ
อ่าก่อนหน้าก็มันมีล่อแบบนี้เนาะพระอาจารย์ไพบูลย์เห็นก็ตอนที่แรกว่าสิให้ซื้อเด็กซื้อหลามาเปลี่ยนใหม่แต่ว่ามัน มันสิยากพี่น้องเอ้ยเนาะเพื่อสิแล้วหลายสิ่งหลายอย่างก็เลยพระอาจารย์ก็ได้ ให้บ่เสียงซื้อใหม่เบิดเลยพี่น้องเอ้ยมามอบให้ทางน้องธงเนาะตอนนี้เพิ่นก็ได้ อ่าได้ใช้ได้ซอยแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะสำหรับน้องธงรอแล้วพี่น้องเอ้ยฮะมาแล้วบัดนี้เนาะ โอ้ อืม หนึ่งข้าวเนาะก็ถือว่าเป็นหม่องอ่าเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินที่ผ่านมาเนาะน้องธง
โดย
ของเจ้านี่ อ๋อ ดีดีดีเนาะ
ก็ว่าสิจงไว้ภาคนี้ก่อน
อืมเอาไว้เอาไว้ฝั่งนั้นก่อนบ่
โดย
อืมโดยโดย สังกะสีนี่ม้างแต่มื้อใดตัวนี้น่ะเนาะ
ก็หาก็ว่าง วานซืนนี่
หากะม้างนี่บ่
โดย
อืม แม่นเนาะปากกระจะนี่ก็ อ่าจุดนี้ก็ม้างออกเลยก็ได้น้องเด้อ
โดย
มันสิได้โล่งนี่เด้อ
โดย
เดี๋ยวม้างออกแล้วก็ทำความสะอาดเด้อบัดนี้มันสิได้โล่งสะอาดแล้วก็ อ่า ขั้นตอนต่อไปเจ้าก็เฮ็ดอ่าเฮ็ดอ่าลาวเนาะ
เฮ็ดหม้องตากเครื่องนี่นะ
แม่นตากเครื่องเสื้อผ้าเนาะเพราะว่าหนึ่งมาก็น้องเจ้าก็มาอยู่นำแบบ
โดย
อ่ามันต้องมีสถานที่หม้องตากเสื้อผ้าให้มันหลายเนาะ
โดยบัดยามเพิ่นเข้าโรงเรียนก็ได้มาอยู่นำนี่แหละ
โดย อ่า ฮะตอนนี้เพิ่นไปโรงเรียนน่ะบ่หรือว่าทันได้ไปทางน้องเจ้า
ก็มื้อนี้พักย้านมื้ออื่นพู้นสิได้ไป
แต่ว่าเปิดเรียนน่ะเปิดแล้วแม่นบ่
โดยเปิดแล้ว
อ๋อมื้อนี้มื้อนี้วันอาทิตย์เนาะ
โดย
มื้อนี้เพิ่นหยุดมื้ออื่นน่ะแม่นไป
โดย
อ๋อมื้อนี้ก็ไปส่งน้องอีกแล้วนี่เนาะ
โดย
อ๋อ
ส่งทั้งสองนี่แหละ
ส่งทั้งสองคนเลยเนาะ โอ้ คักๆพี่น้องเว้ย <laughs> ไปกันเนาะคักเด้อ เข้า มันบ่ทันได้ในบ่น้องธง
โดย
อืมพอดีเนาะอีกจัก หนึ่งก็ให้มันในแล้วก็จังมานี่เนาะพอดีเจ้าใส่น้ำลายอยู่บ่มื้อนึงฮะ
โดย ก็หลายอยู่บ่ฟ้าวแบบ
เออ
จุค่อยๆก่อนก็ได้
โดยโดยโดย
จุแรงหลายก็ย้านมันไหม้หม้อ
<laughs> แม่นแน่เนาะ อืม อ่าไปซะเนาะโอเคเนาะซะอัน
โดย
อ่ามาค่ำๆมืดๆในมื้อนี้ก็ อ่ามีของมามอบให้อีกแล้วมื้อนี้เด้อ
โดย
อ่าว่าสิเป็นหยังเดี๋ยวไปเบิ่งนำกันเนาะ
โดย
อ่ะพาน้องไป เป็นเงาพี่น้องเนาะเพอมันค่ำเลย อืม ทางน้องนั่นยังมันเพิ่นบ่ได้มาบ่มื้อนี้ฮะ
เพิ่นมาซักเครื่องอยู่พี่แล้วก็เมือแล้ว
โอ้มาซักเครื่องอยู่พี่
โดย
โดยโดย อืม อ่ะนี่แหละเนาะอ้ายมามอบให้มื้อนี้เด้อ
โดย
<laughs> อ่านี่แหละน้ำของเจ้านั่นมีแล้วบ่ตะกร้าใส่ตัวนี้ ใส่เสื้อผ้า
ก็ มีอยู่อันอันหนึ่งอันสองอันน่ะมันแตกเลย
อืมตัวอันหนึงที่ยังตัวนี้ไหม้ซำนี้อยู่บ่
โดยก็ประมาณใหม่อยู่
โอ้โดยโดยโดยอ่ะบ่เป็นหยังถือว่ามาเพิ่มอีกมื้อนี้เด้อ
โดย
อ่าตัวนี้ก็ใส่ตะกร้าของน้องเจ้าก็ได้เนาะหรือว่าของเจ้าก็ได้เนาะ
โดย โดย
อ่าสลับหมุนเวียนมันจัง อ่าบ่แออัดเนาะ
โดย
ดูดูอ่านั่งลงก่อนล่ะ โอ้เนาะใส่เสื้อแขนยาวบ่ฮ้อนบ่มื้อนี้ ลึกแท้นี่
เครื่องมันซักเบิดคุโตเลยเด้
โอ
ก็ยังเหลือแต่ตัว้เดียวนี่แหละ
หรือเสื้อแต่ตัวเดียวนี่เด้อจำเป็นต้องใส่
โดย โดย
อ้าวเนาะฮ้อนกะแกะนี่ <laughs> นั่นอ้ายใส่เสื้อแขนสั้นนี่ยังฮ้อนคักเดี๋ยวมันเหือแตกเหือแตนอยู่ ส่วนที่ใส่หรือว่าอบผิววะ อบผิวเนาะ
โดยก็ประมาณนี้แน่
อืม อบผิวเนี่ยจังหน่อย ปล่อยโล่งลายก็เดี๋ยวเป็นกำกระดำด้วยเนาะ
โดย
<laughs> อืม นี่มันสบายอีก อืม กำลังมาเกิดสิหนึ่งเข่าหนึ่งน้ำมื้อนี้เนาะ เลย อ่ะนี่แหละก็อันกับ ฮาวเนาะฮาวนี่แหละ
โดย
ฮาวแขนตากเสื้อผ้า อ่าดูดูอ่ะจังใดก็ให้น้องแกะลองเบิ่งอยู่เนาะ ต้องประกอบเบิ่งเลยอยู่ เป็นเด็กเป็นเมียมอย่างดีเลยเนาะอันนี้ก็ อ่าเป็นไม้แขวนเสื้อเด้อน้องเด้อ
โดย
นี่ก็ตรงตะกร้านี่แหละไว้นี่แหละ เอามีดให้มาปาดรถ
เอามีด
อ๋อตัวห่อนแท้พี่น้องอันนี้ อยากถอดเสื้อโดดน้ำน้องซะเด้ จะว่ามีแห้งบ่จักนี่ <laughs> อืมปาดในกระเป๋า ประกอบเบิ่ง แปลว่ามันเป็นเด็กบางนี่ก็โจมง่ายไปง่ายมาง่ายเนาะ มันบ่หนาเป็นเด็กเบา เนาะ อืมได้เลยเนาะ ลองเบิ่งบัด โอ้ยุงก็หลายแท้น้อง ตกกลางคืนมาสิบ่เต็มหมดบ่แถวนี้
ก็หลายเลย
เนาะ
โดย
ขนาดเว้น
คะแนน
ยังแย่อยู่ก็ดู ยุงพึกๆอยู่นี่
คะแนนบ่กางมุ้งแห้งแล้วเลย ยุงเต็ม
เนาะ ยุงหลายพี่น้องเลย อืมอ่ะลองแกะเบิ่งประกอบมันด้วยเป็นเป็นใช่แบบน็อตแบบเนาะ แบบใช่อันตอรวิทเฮานี่บ่
โดยตอระบิดเนี่ย
อืม ใช่
สี่บริสาม
ตอรวิทเจ้ามีอยู่บ่
ก็มีอยู่
ไขควง อืม อ่ะไปเอาไขควงมาลองประกอบเบิ่งก็ได้ เอ้าพี่น้องเอ้ยเนาะยุงครบโอ้ยแป๊บนึงเด้อพี่น้องเนาะอันตบยุงก่อนพี่น้องเอ้ยยุงกัดแขนมันมีตัวเดียวดอกพี่น้องเอ้ยเวียนไปเวียนมาอยู่นี่เบิ่งหมูเชียงอีสังหารก่อน อ่าเนาะ ไว้เด้อพี่น้องเอ้ย ฮะโอเคเดี๋ยวเนาะใช้ตอรวิทเจ้า โอ้นี่แหละพี่น้องตอรวิท อยู่อันอยู่ไทยเอาเพิ่นห้องไข่ควงพี่น้องเอ้ยนี่อยู่ลาวเพิ่นห้องตอรวิท อันนี้พี่น้องเอ้ยตอรวิทก็คืออันหัวจุ่มนี่แหละ <laughs> อ่าน้องธง หนึ่งข้าวหนึ่งน้ำได้ได้ยังเห็ดกินเนาะ มีแนวเห็ดกินนะบ่
ก็ บ่มีมีแต่สิเอาไข่มาซื้อไข่มาทอดนะ
อ๋อซื้อไข่อีกแล้ว
โดย
อ้าวเนาะกินแต่ไข่แท้นี่บำรุงแท้นี่ <laughs> แม่แม่นเนาะช่วงนี้ถือว่ารับงานหนักเนาะ
โดย
อ่าต้องรับ ประทานสารอาหารให้อันให้ช่วงมีประโยชน์หลายๆเนาะ <laughs> ใช่เนาะถือบ่ อ่าลองใส่มัน อ้าวยุงตัวนี้เนาะ ทบแต่กินนี่ก็ยังบ่ตายอยู่ยังมาเบียนอีกเลยพี่น้อง พูดได้นี่ ถืออันยากระยุงมาเด้อน้องเด้อ
โดย
ยากระยุงแล้วก็เจ้าหาเจ้าหาอันจานเล็กก็ได้
โดย
จานเล็กเอามาห้องใส่ อย่าไปเอาจานพลาสติกได้
โดย
ใหม่เด้
คือว่ามีอยู่จานจานเล็กอยู่นี่
เออเออเอาจานเล็กจานสังกะสีเฮานั่นเด้อเจ้าเอามาห้องซื้อมาใส่
โดย
บ่ได้อันนั้นเดี๋ยวยุงกัดเดี๋ยวนี้บ่สบายอีกเนาะ ทั้งเทื่อน้องนุ่งก็มานำอีกมานอนนำ อ่าโอเคเนาะ ลองเบิ่ง ตัวนี้นี่เจ้าเขนไว้ในห้องเจ้าก็ได้แต่เวลาเจ้าลงมาตากข้างนอกนี่เจ้าก็มาตั้งนี่ก็ได้เนาะ
โดย โดย
โจมไปโจมมาพอมันมันเบา สะดวกสบาย โอ้แทงน้ำนี่ ตั้งแต่โจมไปอันนั้นยังบ่ตกมาเลยเนาะผลก็
โดย
มีบ่น้องน้ำเลยนี่
บ่มีเลย
บ่มีเลย
มียังไข่ปลาอยู่ผาอันนั้นนะ
เออ อ่ามีแต่ล้างอะทำความสะอาดอีกก่อนเด้อ
โดย มื้อนั้นหักแต่อันนั้นเฮ็ดความสะอาดทางอันลุกทางเทิงมันซื่อ
โดย ถือว่าอัน คานี่ก็ได้เพิ่มอีกเด้อ ก็เป็นหกเสาเลยบัดนี้ อืมโอเคอยู่บัดนี้สิมันคงอยู่ แต่ว่าผ้าพลนี่ ป้าเนาะพี่น้องเอ้ยก็บ่ได้ตกหลายมื้อเลย อืมมันตกแล้วก็มีแต่โต่งไว้เด้อน้องเด้อ
โดย
อืมโต่งมาเด้อบัดนี้เพราะว่ามันสิเบิดช่วงฤดูฝนนี่เด้ สิออกกัน ห่อข้าวไอ้ห่อข้าวสากแล้วก็ เกี่ยวข้าวแล้วบัดนี้ เกี่ยวข้าวแล้วก็ว้าย คักแล้วฝนนี่บ่ตกให้เจ้าดอกมันมีแต่หนาวแท้บัดนี้ ตุ้มผ้าห่มหนาวก็จอดอยู่แล้ว อืม อ่ะอันนี้เนาะเดี๋ยวให้จับนี่กันนะเจ้าไปประกอบข้างล่างกัน อืม อ่ะ เอ้ายุงอันนี้พี่น้องไอ้เนาะตั้งดีเนาะอันนี้บ่เสียงบ่ได้อยาก อันนี้เนี่ยพี่น้องไอ้เนาะยังไม่เบียนอยู่อันนี้ โอ้ อืม ตอนนี้ก็ หม่องท่านเจ้านี่ ดูว่าสิลงมือเฮ็ดอีกบ่เนาะนี่นะ
กำลังกำลังอยู่เดี๋ยวนี้
โอ้โตเนาะ
กำลังเฮ็ดอยู่ กำลังกวาดมองอัน อันโตขี้เก่ามัน
อืมกวดขอดขึ้นเนาะคันสิเว้ากะ
กวาดออกแล้วเลยก็นั้น โดย
โอ้พี่น้องเอ้ยดึกดีเด้ออันนี้สิได้ลงมือได้น้องนี่ฮะ
มื้อเทื่อก็สิลงมื้ออื่นนี่
อืม
แดงบ่
โดย <laughs> กะ อ่าอีกรออีกนั่นเนาะเพราะว่างานก็หลายเนาะเจ้าก็เนาะ
โดย
อ่าแยกแยกคอยเฮ็ด เฮ็ดคอยไปเนาะ อ่าใช่แล้วแล้วบ่
ได้แล้วข้างหนึง
อืมแล้วอีกข้างหนึงเนาะ
โดย
อืมอืม อืมเนาะ อืม โอ้คักแท้น้องนี่ เนาะเว้าคักอยู่เนาะนี่
โดย
<laughs> อืม อืม นะ ใกล้แล้วบัดนี้เนาะ ฮะอันนี้กำลังประกอบอยู่พี่น้องเอ้ย
เอา
ใช้ อะไรบ่พอบ่เนาะ
บ่คือว่าน็อตเรือบ่
น็อตเดือบ่เออเดือบ่เป็นหยัง อ่าแสดงว่าเพิ่นแถมเพื่อมาให้ อืมอ่าดีแล้วล่ะเนาะเพิ่นเพื่อมาให้ คันบ่พอที่มันสิยาก ฮะว่านี่เรียบร้อย อ๋อใช้โจมมืออยู่ฮะ คักอยู่บ่ <laughs> อ่าโอเคเนาะ
โดย
โอ้ตัวเอาอันนี้แขนอยู่ข้างนอกบัดนี้ อ่าลองแขนมันใช้ให้อืมผู้ใหญ่เบิ่งอยู่ อ่าว่ามันจะเป็นแบบใดเนาะ อืม อืม อ่าหูตัวนี้เดี๋ยวเขาเจ้า อ่าเจ้าจังค่อยไปซบมาเด้อน้องเด้อเอาไว้นี่ก่อนเจ้าแขนใช้ก่อนก็ได้เนาะ อ่า สีกเด้อน้อง เดี๋ยวหัวมันจังไปสิมันไปใส่อีกที่หลังเด้อน้องเด้อ
โดย
อ่า มันเป็นตัวเก็บรายละเอียด สีชมพูคักแท้นี่เนาะต้องอยู่นี่ สีแสงสว่างในพี่น้องเนาะ อ้าวเรียบร้อยบาทนี่เหลือแต่เสือเนาะเสือบัดซักเบิดซ้ำมื้อนี้เนาะ
โดย
โอ้ยเนาะพี่น้องเอ้ย คันมาเบ้นนี่สิให้ลองซักเบิ่งอยู่ได้นี่เนาะ อ่ะน้องน้องโจมไปพุ่นอยู่ห่าบัดนี้ โจมไปข้างนอกพุ่น มันอยากจ่อนี่ อ่าโอเคเนาะ ดูอันนี้นั่นเจ้าเอา เอาไว้ในแขนอยู่ในห้องนอนเจ้าก็ได้เด้อ
โดย
หรือว่า เจ้ามาอันตากข้างนอกพี่ก็ได้เนาะก็แล้วแต่เจ้าเนาะบัดนี้
โดย
อ่าแล้วแต่เจ้าบัดนี้เนาะป้อคักแท้พี่น้องเอ้ยเหลือแต่เสื้อผ้าได้บัดนี้น้องธงเนาะ
โดย
<laughs> อ่าเนาะ
มีแต่เครื่องแบบเก่าๆอะไรเฮ็ดเวียกไงเครื่องเฮ็ดเวียกเครื่องใหม่มีแต่ตัวนี้แหละ
อืม เลย บัดนี้เดือตัวเดียวก็ใส่อัน
ส่วนหลายมีแต่
แขนยาวซ้ำเนาะฮ้อนก็ฮ้อน
โดย
เลยเลยเลย อ่าเนาะอ่ะถือว่าประกอบเสร็จที่เยี่ยมห้อยพี่น้องเอ้ยมีแต่รอ อ่ามื้อหน้ามื้อในก็ อ่าสิได้ให้น้องซักเสื้อผ้าเด้อ
โดย
ซักเสื้อผ้าแล้วก็ลองแขนเบิ่งเนาะ
โดย
โดยอันนี้อ่าอันนี้นะอ้ายอยากให้ทางผู้ใหญ่เพิ่น อ่าเห็นอีกมุมอีกมุมหนึ่งเนาะมุมเวลาเจ้าซักเสื้อผ้าแบบ
โดย
อ่าคือเอาให้ทั่วไปนี่แหละ
โดย
แล้วก็มาแขนนี่เนาะ
โดย
เลยเลยอ่ะนั่งลงก่อนสนองบัดนี้เนาะคำค่อยคำลงแรงได้บัดนี้สิให้เจ้า อ่าเพราะว่า สิหนึ่งเข้าอีกเนาะ
โดย
คำเลยพี่น้องเอ้ยนี่ผู้เชียงก็สิให้อันน้องธง หน่อยเนาะอ้ายก็สิได้อันโตเดินทางได้บาดนี่คำเลยบ่แม่นอัน ไผไม่เหมาะแล้วบ่
คือสิไปแล้วเนาะ
<laughs> อ่าโดยโดยฮะจังใดก็สิได้ไปหาเฮ็ดแนวอยู่แนวกินนักอาบน้ำอาบในเนาะ
โดย
ผู้เหือแตกเหือแตนพี่น้องเอ้ยป๊าดโตเพราะว่ามันค่ำมืดเนาะใช้เวลาเฮ็ดหลายอย่างหลายแนว เฮ็ดแนวอยู่แนวกินอีกเนาะ โดยไปซะเนาะน้องธง อ่าเครื่องของที่อ้ายมามอบให้ภายในมื้อนี้เด้อน้องอ่าน้องเนาะ
โดย
บ่ว่าสิเป็นอ่าไม้แขวนเสื้อแล้วก็ราวตากเสื้อแล้วก็เป็นตะกร้าเนาะ
โดย
อ่าของทั้งหมดทั้งมวลนี่ก็เป็นของทางผู้ใหญ่ใจดี อ่าอยู่ทางฝั่งไทยเนาะ
โดย
อืมแต่ว่าทางพี่เพิ่นก็เพิ่นบ่ให้ออกเสียงเรียงนามดอกเนาะ
โดย
โดยก็ได้มอบให้ถึงเป็นที่เรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะอย่างไรก็ให้น้องธงอ่านบมือขอบบุญขอบคุณทางอัน พี่เพิ่นเลยเนาะ
โดย ขอบใจเด้อที่ซื้ออันแนวตัก เสื้อให้ก็ขอให้อยู่ดีมีแรงขอให้อายุมั่นขวัญยืน คิดสิ่งใดก็ให้ได้สิ่งนั้น นอนหลับก็ขอให้ได้เงินหมื่นนอนตื่นก็ขอให้ได้เงินแสนเด้อสาธุ
โดยโดยฮะโอเคน้องธงเนาะจังไดก็อ่าชี้แจงบุรวัตรเด้อบัดนี้น้องเด้อ
โดย
<laughs> เดี๋ยวมื้อหน้ามื้อในเดี๋ยว อาสิให้เจ้าได้ซักเสื้อผ้า
โดย
<laughs> ซักเสื้อผ้า แล้วก็เฮ็ดตากนี่เนาะ
โดย
อ่าอยากเบิ่งอีกสักอ่าคอนเทนต์อีกหนึงเนาะ
โดย
เด้อเด้อ ฮะโอเคเนาะสนเนาะจังไดก็อ้ายก็สิขอตัวเดินทางแล้วบัดนี้เด้อค่ำนี่เด้อสิเข้าบ้านเพิ่นได้บัดนี้เพราะว่าเดินทางกลับมาไกลอยู่ได้จากบ้านครับพี่น้องเอ้ยเด้อเด้ออ่ะสบายดีน้องอ่ะ
โดย โดย สบายดี
อ่าโอเคเด้อพี่น้องเด้อบัดนี้ก็ อ่าบ่เชียงกำลังทงก็สิประมาณนี้แหละพี่น้องเอ้ยเนาะมามอบให้เราพี่น้องเอ้ยไปน้องเนาะ อ่ะโอเคพี่น้องเอ้ยเนาะอ๋องามพี่น้องเอ้ยอ่องตองพี่น้องเนาะไม่แขนกับบ่เชียงชื่อเลือกมาให้เป็นสีชมพูเลยพี่น้องเอ้ยเนาะเป็นสีหวานแววเลยพี่น้องสีหุ่งเฮือง อืม อืมไปโอเคบัดนี้เนาะค่อยคำลงแรงแล้วบัดนี้พี่น้องเอ้ยบ่เชียงก็สิขอตัวเดินทาง อ่าเข้าบ้านเข้าซ่องคือกันนะพี่น้องเนาะ หน่อยหาซื้อแนวอยู่แนวกินนะพี่น้องเอ้ยเมื่อผากลูกผากเต้า อ่าให้ครอบครัวพี่น้องเนาะ เลย อ่ะโอเคพี่น้องเนาะก่อนอื่นบ่เสียงก็ต้องขอขอบบุญขอบคุณ อ่าทางผู้ใหญ่ใจดีเด้อเนาะที่ไว้วางใจให้บ่เสียงนี่เป็นสะพานบุญให้ภายในมื้อนี้เนาะ โดยบ่เสียงก็ขอให้ทางผู้ใหญ่จงมีแต่สุขภาพร่างกายแข็งแรง ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บตลอดไปเด้อเนาะความเจ็บบ่ให้ได้ความไข้บ่ให้มีเจ้าให้มาซ้ำนี้ก็ขอให้กลับไปหาเจ้า ร้อยเท่าพันเท่าเด้อเนาะ อ่าเนาะบ่เสียงก็ต้องขอขอบบุญขอบคุณอ่าพ่อแม่พี่น้องเนาะที่เข้ามา อ่ากดติดตาม และให้กำลังใจบ่เสียงโดยมาตลอดพี่น้องเอ้ยเนาะ โดยสำหรับมื้อนี้พี่น้องเนาะบ่เสียงก็สิได้ลาพ่อแม่พี่น้องไปเพียงเท่านี้ก่อนบัดนี้พี่น้องเนาะสิได้เดินทางแล้วบัดนี้พี่น้องเอ้ยค่ำแล้วพี่น้องเนาะพุ่นละ ว้าโตพี่น้องเอ้ยเนาะอ่ะไปแล้วพี่น้องเอ้ยสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเนาะ สบายดี